อ่ะเริ่มเลขอะไร
หนึ่งค่ะ
หนึ่งไม่มี
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
อายุ
ไม่มีเออมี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 
พัน เฮ้ย
นึกว่าจะได้แบงค์ยี่สิบ
อ่า
อ้าวแบงค์ร้อยก็ไม่มีอ่ะครู
สี่สิบเก้าค่ะ
แบงค์ร้อยก็ไม่มีเหรอ
สี่สิบเก้า
ไปแล้ว
เรียบร้อยกลับบ้านไปแล้ว
สี่สิบเก้าไม่มี
เก้าค่ะ
เก้ามีมี
เฮ้ยเอ๊ะกูเลิกทำ
ปลอมปลอม
ยี่สิบเจ็ดไม่ใช่เหรอปัน
เลขที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดไม่มี
จะตบกับกูห้าสิบ
อะไรนะ
ห้าสิบ
ห้าสิบสูงสุดแล้วไม่มี
สิบสาม
สิบสาม
มาเปิดมาก็
ไม่มี
สิบแปด
สิบแปดมีจ้า โดนโดน
ฮะ
ผู้ชายคนเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เสีย เพิ่มหนึ่งเม็ดเข้าไป
อ่ะ
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามไม่มี
สามสิบสามครับ
สามสิบสาม
มี
ไม่มีอ่าอันนี้นั่งลงอ่าแถวนี้ยืน อันนี้ก็วนไปต่อตรงนู้น
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ไม่มี
ยี่สิบสี่ครับ
อะไรนะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่มี
เฮ้ย
มีมีมี
เจแย่งกูอุ้ยมันแย่งกูวันเกิดกูจะตอบ
เลยครับขนมหวานเลยครับ
ทำไมมึงต้องเอามือลูบๆด้วย
เฮ้ยแว่น
เพื่อให้ลุ้นเพื่อให้ลุ้น
กูจะทำให้เราเสีย
เลข
สองครับ
เลขที่อะไรนะ
สอง
สองไม่มี
สี่ครับ
สี่
ไม่มี
ไม่มี
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าไม่มี
เจ็ดครับ
เอาต่อไป
ไม่มี
ใช่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบไม่มี
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าไม่มี
สิบเก้าครับสี่เก้าครับ
อะไรนะ
สิบเก้า
สิบเก้าไม่มี
อุ้ยเริ่มเริ่มไปแล้วหมดแล้ว
อ้าว เอาละจำได้ไหมเนี่ย อันนี้ไม่ออกเลยนะ
จ้า
เลขที่
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองไม่มี
สามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่ไม่มีจ้า
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่มีจ้า มีมีมี
ตังแน่เลยใช่เหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่
กูหลอกอ่ะกูอย่าหลอก
สิบสี่
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก
มี
มี
อุ้ย
มี
รางวัลใหญ่
มีใช่
เฮ้ย
อ้า
กูต้องหักคอมันแล้วเนี่ย
ว ไปแล
วันเกิดครูแอน้ไง
ว เออถูกต้อง
วันเกิดครูแอนไง
เอ้าคุณนึกว่ายี่สิบสี่แอดอ่ะ
ไม่ ได้เอ้าก็วันเกิดตัวไปไปไป
เร็วแล้ว สี่สิบห้าค่ะ
มึงมั่นใจ
สี่สิบห้า ไม่มีจ้า
ก็จะมีเลขอะไรบ้างไหมเนี่ย
แม่ แล้วพวกมึงจะพูดกันหรือเปล่ามันเกิดกูเหวยไง
อ่าสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
โอ้ยแย่งกันอย่างเงี้ย
สามสิบเก้าไม่มีจ้า
กูลืมไงเกิดกูเหวยอ่ะ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่
สิบสี่ไปแล้ว
สิบสี่ไปแล้ว
ไม่มี
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้ามีจ้า
อุ้ย
สามสิบห้า
ตบใส่พาวด้วยแล้วสรุปอีพาวได้อีกใบกูตบอีพาวแน่
สามสิบห้าจ้า ออกไปอีกแล้ว
โอ้ยก็ไม่ได้
หัวดีกว่า
สี่สิบเจ็ด
เอาละ
หวังอะไรแล้วกินหัวดี
อะไรนะ
สี่สิบเจ็ด
กว่า
สี่สิบเจ็ด
แหมพาวได้
ไม่มีจ้า
นะถ้ามึงได้อีกยี่สิบใบว่ามันไม่ใช่
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดไม่มีจ้ะ
แล้ว
อ่าหมดรอบนั่งลง
เออทำไมเจเจกูไม่ได้เลย
จะแน่นหนาก่อนเดี๋ยว
อ่า
สามเจโชว์หนึ่งใบดิ
เก้า
นั่งแล้ว
สามสิบหก
เยิน
ไม่มีจ้ะ
มาแล้ว
อะไรไม่ใช่กุญแจ
สามสิบยังวะ
สิบหกครับ
สิบหกไม่มี
สี่สิบครับ
สี่สิบไม่มี
สามเก้าครับ
สามสิบเก้าไม่มี
สี่เก้าครับ
สี่สิบเก้า ไม่มี
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองไม่มี
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดไม่มี
ห้าสิบสอง ไม่ไม่ได้เลยไม่ได้สักคนเลยวะ
อะไรนะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองห้าสิบสองไม่มีมันเลยไปแล้วเขาแค่ห้าสิบ
เฮ้ยมีแค่ห้า เขาอีกแล้วอ่ะ
สี่หกสี่สิบหก
สี่สิบหกไม่มี
ผู้ชายยังไม่ได้คนไม่
ได้แล้วได้หนึ่งคนแล้ว
อ่าครบ
ผู้หญิงได้ต่อ
เอาละ
เจ็ดแปด
ดีกว่า
นั่งเลย
เอาละ
กูเองกูได้แล้ว
สิบเอ็ดค่ะ
กูจะแดก
สิบเอ็ด
มึงจะเบียด
มีจ้าสิบเอ็ดนะ
อุ้ย
อะไรวะ
อะไรวะน่ะ
ขนม
มีจ้า
ว่า เอาไปแล้วก็ก็เฮ้ยใครทำหกเก็บเลย
รู้
อ่ะ
กระเป๋าเพื่อนมีไหมคะ
เก้า
นั่น
เลขที่เก้าไปแล้ว
ไอ้หนึ่งมึงไอ้หนึ่งมึงหนึ่งสี่สิบสาม
เอาก็วันเกิดสี่สิบสามค่ะ
ฮะ
สี่สิบสาม
กระเป๋าเปียก
สี่สิบสามไม่มีจ้า
เลื่อนออกไปกูว่าสิบห้าค่ะ
สี่สิบห้า
เอาไปแล้ว
มีจ้า
ไม่มี
สิบหกค่ะ
สิบหก
สิบหกกูไปแล้ว
ไม่มี
สิบห้า
สิบห้าไม่มี
ห้าค่ะ
อะไรนะ
ห้า
ห้า ห้าไม่มี
ยี่สิบแปดค่ะ
กูหวังอะไรไม่ได้แล้วกูกินกูเอาไป
ยี่สิบแปดไม่มี
สองค่ะ
สองไม่มี
ยี่สิบสาม
นี่มันเหลืออะไรบ้าง
ยี่สิบสาม
วางไปนู่นแล้ว
กูตอบนี่ต่อย
ไม่มีครบผู้ชาย
ถ้าต่อย โชคได้
เพลงอ่ะ
เทข้างนอก
ทำไมเตะไอ้นี่ไปแล้ว เอาไปซะทิ้งข้างนอกนั่น
ไปข้างนอก
ไปได้ไง
นู่นน่ะห้องน้ำห้องน้ำเทไป
อ่ะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าไม่มี
ตายแล้ว
ยี่สิบครับ
ออมสิน
ยี่สิบไม่มี
ออมสินออมสินขยับกระเป๋าออกให้หน่อย
ห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหก
เฮ้ย
ไม่มีเกิน อะ
โอ้โหกระเป๋าออกให้หน่อยมันเปียก
อะไรนะ สิบสามไม่มีจ้า
ไอ้เต่ากูเป็นไอ้เต่าอีกแล้วไอ้เหี้ย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดไปแล้วจ้า
แปดครับ
สิบแปดมี
แปดแปดแปด
ต้องถีบมึงโอ้ย
โอ้ย
อ้าว
มึงอะ
เฉลยไปแล้วนะเอาเอาออกก่อนอันนี้สิบแปดนะแปดไม่มีจ้ะ
โอ้แล้วผมยังไม่ได้มาเลยอ่ะ
ห้าห้าครับ
วิสิบแปดเขียนซ้ำต้องสองเลขเลย
อ้าว
เอาสิบแปดเคยได้ไปแล้วนี่ใครใครตอบได้สิบแปดไปแล้วอะหายไปอันนึงอะฮะ
ดาว
ใครนะ
ดาว
อ่ะเอาไปเอาไปเพิ่มด้วยมันมีสองอันให้ไปเพิ่มเลย
จ้า
สิบแปดออกไปแล้วอ่ะ
ต่อยเขา
เลข
กูยัง
เลขที่ห้าไม่มีจ้ะ
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามไม่มี
สิบครับ
เลขที่สิบไม่มี
โอ้ยเวียนใหม่แล้ว
หมดรอบ
มา
มันเหลืออีกหนึ่งใบอะเนี่ย
รู้อะไรอ่ะ
รู้แล้วสี่เก้าระยะแน่เลย
อ่ะ
สิบสองไปแล้ว
ตอบไปแล้ว
สิบสองไม่มีจ้ะ
ไม่ไม่ต้องตอบเองด้วย
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองไม่มี
หนึ่งค่ะ
หนึ่งไม่มี
ยี่สิบสาม
กูเอาเลขอะไรมาเนี่ยครู
ยี่สิบสี่
ไปแล้วไปแล้ว
ยี่สิบ
สิบเก้า
สิบเก้าไม่มี
ไปแล้วไปแล้วสามสิบแปดไม่เคยจำเลยเลขอะไร
สามสิบแปดมี
เฮ้ยดูก่อนนะแม่
สามสิบแปด
ว้าวมากค่ะ
สามไปรุ่นว้าวมาก
ยี่สิบเอ็ด
อ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ตอบกู
ไม่มีจ้า
สี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบเอ็ดไม่มีจ้า
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าไม่มีจ้า
นึกว่าดี
สามสิบสาม
สามสิบสาม
จำได้อะไรเลย
ไม่ ไม่มีสามสิบห้าไปแล้วสามสิบสามไม่มีเดี๋ยวลบก่อน
อันมองคำเมนะ
เออเดี๋ยว
คำเม
คุณจะได้รู้ว่าเหลือแค่
ขโมย
สี่สิบหกครับ
สามอันสี่สิบหกไม่มีจ้า
วนอีกแล้วโอ้ยวนใหม่แล้วไปรอไอเจรู้แล้วมันจะได้ไปแดนซ์ใครทำน้ำหก
รู้แล้วเพราะมันเหลือเลขสุดท้าย
เรียกอะไรรีบรีบเรียกกันดิ
อ่ะ อ่ะ
สามสองไปยังวะ
จะได้เป็นแดนซ์ต่อแล้ว
อุ้ย
สาม
ลบเลขอะไรไปวันน่ะ
ยี่
ตายแล้ว
ห้าสิบสี่อ่ะเอาไปยัง
ตอนนี้
เอามา
ห้าสิบเนี่ยห้าสี่เนี่ย
มีแค่ห้าสิบ
เบอร์ สมองเบอร์
ห้าสิบหมดไปยังวะ
ข้างหลังเพื่อนมา
กูหาเลขอยู่เนี่ย
เอาไปยังสี่ไปยังวะ
อันนี้คุณลบไปนะอาจจะเขียนใหม่อาจจะซ้ำได้
หกเอาไปยังหกยัง ฮะไปยังใครวะ
ไม่รู้
เจ็ดอ่ะ
เจ็ด
อ่ะ
สิบเก้าอ่ะ
เอาแค่หนึ่งถึงสามตัวเลขเนี่ยหนึ่งถึงยี่สิบพออยู่มันเป็นเป็นตัวเลขต่ำแล้วนะเหลือ
เจ็ดยัง
แบงค์ยี่สิบอ่ะ
สามอันนะ อ้าวอันบนนี่ครูก็ลบไปแล้วอะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะ
ได้นี่เก่งว่ะ
วายเริ่มใหม่
สิบเอาไปยัง
ไม่เป็นไรกูได้แค่หกสิบกูก็พอใจแล้ว
สิบเอาไปยัง
ครูลบไปสองเลขครูเลยเขียนเขียนเลขใหม่นะอาจจะซ้ำเดิมได้
ไม่ได้สี่สิบใช่ไหม
นะ
สี่
หนึ่งถึงยี่สิบอ่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดไม่มี
สิบ
สิบมี
อุ้ยอุ้ย
มันรอตั้งแต่เป็นรอบเลยนะ
เอ้ยแบบชอบลูดแบบจัง
เบงเว้นสองอันแล้วสิบแปดครับ
นะ สิบแปดไม่มี
ยี่สิบครับ
ยี่สิบไม่มี
แปดครับ
ไม่มี
สิบหกครู
สิบหกมี
อุ้ยอุ้ยแบงค์เนี่ยรูดรูดครูรูดอย่างนี้อะไรอะพูดเร็วๆนั่นนะกูว่าแล้วกระโดดตัว
ยุ
เหลืออีกสองตัวสุดท้ายอ่ะ
อะไร
เจ็ดครับ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดใช่ไหมไม่มีดึงอ่านครับ
สิบเก้า
สิบเก้าไม่มี
สิบห้าครับ
สิบห้าไม่มี
หมด
รู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะ
เจ็ดยังไม่เจ็ดค่ะ
เจ็ดมี
ว่าไงว่าแล้ว
ตังตังตังผมเชื่อตัง
ตังตัง
ตัง
โอ้ยเดียว
เจ็ด
ไปเดียวเปลี่ยนเลขนี่
อ่ะ ห้าไม่ใช่
สามค่ะ
สามถูกต้อง สามจ้า จบจบจบ
แก้ว
ติด